สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูณัฐพลโบไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม.5 และเป็นเรื่องใหม่แล้วเนอะเรื่องใหม่ในวันนี้ที่ครูจะมาแนะนำนักเรียนก็คือเรื่องของกรณีศึกษาหรือกรณีตัวอย่างที่นักเรียนจะได้เห็นภาพว่าองค์ความรู้ที่เราเรียนไปทั้งหมดก่อนหน้านี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการของเราได้อย่างไรครับในวันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องของบทนำก่อนนะครับนะในเรื่องของการทบทวนว่าที่ผ่านมาเราได้เรียนอะไรไปบ้าง และในเรื่องของกรณีศึกษานี้นะครับครูก็จะมีเรื่องของกรณีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูด้วยอย่างที่บอกไปและก็การทบทวนเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบครับซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดว 4.2 ม.5 ข้อที่ 1 เรื่องของการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลและใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์สื่อดิจิตอลเทคโนโลยีสารสนเทศในการแก้ปัญหาหรือเพิ่มมูลค่าให้กับบริการหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตจริงอย่างสร้างสรรค์ครับ คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าจุดมุ่งหมายของการเรียนแบบกรณีศึกษาที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูต่อไปนี้มันมีจุดมุ่งหมายหรือความสำคัญอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือการที่เรามาเรียนเรื่องของกรณีศึกษานี้ จะเป็นการศึกษาตัวอย่างเพื่อเป็นตัวอย่างแนวทางการวางแผนนำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราได้สร้างขึ้นหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ อย่างที่2ในการเรียนแบบกรณีศึกษานี้นักเรียนจะได้ใช้แนวคิด Value Proposition Canvas และ Design Thinking Process เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ทั้งตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ทำขึ้นและความต้องการของผู้บริโภคครับ และสุดท้าย ในการเรียนแบบกรณีศึกษานี้จะช่วยให้สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์หรือบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของการเรียนในครั้งนี้ครับ คราวนี้เรามาทบทวนกันก่อนว่า เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบนั้นที่เราเรียนไปนะมีกี่องค์ประกอบ และมีรายละเอียดย่อยๆอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการศึกษากรณีตัวอย่างในตอนถัดไปครับ อย่างแรกนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เราเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ด้วยการทำความเข้าใจลูกค้า การทำความเข้าใจลูกค้าหรือ empathize มีเทคนิคหรือองค์ประกอบอะไรบ้างครับจำได้ไหมครับ การทำความเข้าใจลูกค้าก็จะมีเทคนิคหรือหลักการที่เรานำมาใช้ในการทำความเข้าใจลูกค้าก็คือ หลักการ 5W1H ให้เราสังเกตลูกค้า และก็สอบถามเพื่อให้ได้ข้อมูลความพึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราใช่ไหมครับ หลังจากที่นักเรียนทำความเข้าใจลูกค้าในขั้นของการ empathize ไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ในขั้น define หรือขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลครับ ในขั้นนี้นักเรียนจะต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้โดยการใช้หลักการ customer segment นั่นเอง พอเราวิเคราะห์เสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ideate หรือการคิดออกแบบ ว่าเราจะมีเทคนิควิธีการในการแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าได้อย่างไร โดยการใช้ value proposition เข้ามาช่วยวิเคราะห์ครับ พอเราคิดออกแบบเสร็จแล้ว เราก็ จะเข้าสู่การทำต้นแบบหรือ prototype สร้างผลิตภัณฑ์จำลองขึ้นมา คราวนี้ในขั้นนี้นะครับ เราสร้างผลิตภัณฑ์จำลองสร้างอย่างไรล่ะ มันก็จะมีเทคนิคในการสร้าง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกัน พอเราได้ผลิตภัณฑ์จำลองแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายไปทดสอบหรือทดลองใช้ถูกไหมครับ เข้าสู่ขั้นของการทดสอบนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเทคนิคในการทดสอบที่หลากหลายแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสินค้าหรือบริการนั้นๆ นี่ก็คือองค์ประกอบของกระบวนการคิดเชิงออกแบบที่เราเรียนไปทั้งหมด และเดี๋ยวเราจะนำกระบวนการเหล่านี้ไปใช้ในการศึกษากรณีตัวอย่างในแต่ละแบบกันครับ คราวนี้เรามาทบทวนในเชิงลึกของแต่ละขั้นตอน นักเรียนจำได้ไหมครับว่าขั้นแรกของกระบวนการคิดเชิงออกแบบที่เรียกว่า empathize หรือการทำความเข้าใจลูกค้าเนี่ยมันมีหลักการก็คือ 5W1H ไอ้เจ้าหลักการ 5W1H เนี่ย 5W คืออะไร 1H เนี่ยคืออะไร นักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ย ขอให้นักเรียนร่วมกันตอบดีกว่า 5W W แรกคืออะไรครับ คืออะไรเอ่ย ใครใช่ไหม Who ใช่ไหมครับ W ที่ 2 คืออะไรเอ่ย จำได้ไหมครับ คุ้นๆไหม ถ้าจำไม่ได้นักเรียนอาจจะย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ถ้ายังไม่อยากย้อนไปดูเรามาดูกันนะครับว่า 5W ประกอบไปด้วย 1. Who ใคร ทำอะไรใช่ไหมครับ What ที่ไหน ที่ไหน where เมื่อใด when และทำไม why และสุดท้าย 1H ก็คือ how จะทำอย่างไรเพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้กับ ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรา นี่ก็คือหลักการของ 5W1H ครับ จำได้แล้วเนอะนะถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยนะครับ คราวนี้ขั้นที่ 2 ก็คือขั้น define ขั้นของการวิเคราะห์ข้อมูล หลังจากที่เราทำความเข้าใจลูกค้าได้ข้อมูลมาแล้ว ก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาทำการวิเคราะห์ คราวนี้คำถามก็คือ หลักการวิเคราะห์ลูกค้ามีอะไรบ้าง เอาละ หลักการวิเคราะห์ลูกค้ามีอะไรบ้างครับ ใครที่มีวันเกิดอยู่ในเดือนนี้บ้างยกมือ มีไหมครับ เราคือผู้โชคดีที่จะได้ตอบคำถามข้อนี้ครับ คนที่เกิดเดือนนี้นะ หลักการวิเคราะห์ลูกค้ามีอะไรบ้างครับ จำได้ไหมเอ่ย ช่วยกันตอบครับ หลักการวิเคราะห์ลูกค้ามีอะไรบ้างครับ ดูซิว่าใช่อย่างที่ครูจะเฉลยต่อไปนี้ไหม หลักการวิเคราะห์ลูกค้าก็คือการใช้ customer segment นั่นเอง ซึ่งเราจะวิเคราะห์ลูกค้า 3 รูปแบบด้วยกันก็คือ customer job ความต้องการพื้นฐานของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการหรือมีความต้องการพื้นฐานอะไรบ้าง ในตัวผลิตภัณฑ์ของเราหรือในบริการของเรา เกณฑ์ความประทับใจหรือความคาดหวัง ลูกค้าประทับใจสินค้าของเราอย่างไรใช่ไหมครับ และเพนคือความไม่ชอบเลย ไม่ชอบในสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญ นะที่เราจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าและนำมาแก้ไขหรือนำไปออกแบบวิธีการแก้ไขในขั้นตอนต่อไปครับ นี่ก็คือขั้นที่ 2 การ define นั่นเอง คราวนี้ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 ก็คือ ideate หรือการคิดออกแบบ หลังจากที่เราได้ข้อมูล ได้การวิเคราะห์ลูกค้าแล้ว ด้วยการใช้ customer segment ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการ ideate หรือการคิดออกแบบ การหาวิธีการแก้ปัญหา โดยการใช้ value position การใช้ value position มีกระบวนการอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ขั้นแรกนักเรียนจะต้องทำการลำดับความสำคัญของ customer job ก่อน ว่าอะไรที่เราควรจะแก้ไขมากที่สุดในประเด็นของ customer job นะเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์หรือ product หรือ service อะไรมาเพื่อตอบสนองความต้องการหรือแก้ปัญหานั้น คราวนี้นักเรียนควรจะวิเคราะห์ในประเด็นใดล่ะที่เกี่ยวข้อง ประเด็นที่นักเรียนควรจะวิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือ เรื่องของความสำคัญของ gain นะ gain ก็คือ ข้อดีของร้านเรา ข้อดีของผลิตภัณฑ์เรา ข้อดีของบริการของเรา เรามาลำดับความสำคัญว่าข้อดีที่ลูกค้าชอบเนี่ยนะกลุ่มเป้าหมายชอบเนี่ยมากที่สุดไปจนน้อยที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปสร้าง Gain Creator และในส่วนสำคัญต่อไปก็คือการลำดับความสำคัญของ pain หรือสิ่งที่ลูกค้าไม่ชอบครับ อะไรควรที่จะแก้ปัญหาเป็นอย่างแรกเลย อย่างเช่น เข้ามาในร้านเรารู้สึกว่าร้านไม่อบอุ่น ร้านไม่สวยงาม ร้านดูไม่สะอาดแบบนี้ นักเรียนต้องเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็แก้ตรงนั้นเป็นลำดับแรกครับ และเมื่อผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นผ่านขั้นตอนของ Ideate ไปแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์จำลองหรือ Prototype นั่นเอง หลักการสร้างผลิตภัณฑ์จำลองหรือ Prototype นักเรียนคิดว่ามีกี่ประเภทครับ จำได้ไหมครับ หลักการของ Prototype Prototype มีกี่ประเภทเอ่ยถ้าจำไม่ได้เรามาทบทวนกันเนอะ Prototype หรือหลักการการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อแก้ปัญหา เราจะเริ่มต้นจากการรวบรวมข้อมูลในขั้นของการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมครับนำข้อมูลมาวิเคราะห์ประมวลผล หลังจากที่ประมวลผลแล้วก็ผ่านขั้นตอนการ ideate หรือการสร้างสรรค์ไอเดีย การออกแบบ และนำมาสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการในขั้นนี้ ซึ่งในขั้นนี้เนี่ยจำแนกออกเป็น 2 แบบก็คือ การสร้างผลิตภัณฑ์จำลองหรือ prototype ที่เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบ เหมาะสำหรับสินค้าบริการที่จับต้องได้นะเป็นชิ้นเป็นอันเนอะนะครับสามารถจับต้องได้ และการสร้างต้นแบบแบบนี้ก็จะช่วยในการลดระยะเวลา ลดงบประมาณในการที่เราจะไปสร้างของจริงเนอะ แต่ในบางกรณีที่ต้นแบบของเราเนี่ยเป็นพวกระบบต่างๆ เป็นซอฟต์แวร์ เป็นแอปพลิเคชัน เราน่าจะต้องใช้การสร้างต้นแบบอีกแบบหนึ่งจำได้ไหมเอ่ยก็คือการใช้ concept board นั่นเอง อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น การพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่จะต้องมีโครงสร้างหน้าต่างต่างๆ ที่เชื่อมโยงถึงกัน นักเรียนสามารถใช้ concept board ในการออกแบบต้นแบบได้ และเมื่อนักเรียนสร้างต้นแบบแล้ว ก็นำเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปทดสอบครับ การทดสอบก็คือการนำต้นแบบของเราเนี่ยไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีกระบวนการอย่างไรล่ะ กระบวนการของการทดสอบก็ประกอบไปด้วย 1 ครับ การทดสอบตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย โดยเริ่มจากการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการในขั้นที่ผ่านมา เมื่อได้ต้นแบบแล้ว ก็นำต้นแบบนั้นไปเสนอให้ลูกค้าทดลองใช้ พอลูกค้าทดลองใช้ทำอย่างไรต่อ เราที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือบริการ ก็ต้องเก็บข้อมูลว่าผลการตอบรับของลูกค้า ความคิดเห็นคำวิจารณ์ต่อสินค้าต้นแบบนั้นเป็นอย่างไร นำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขสินค้าหรือบริการของเราให้ดียิ่งขึ้นหรือให้สมบูรณ์แบบ และสุดท้ายเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์เพื่อนำไปวางจำหน่ายครับ นี่คือกระบวนการทดสอบในขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการคิดเชิงออกแบบนั่นเอง คราวนี้พอนักเรียนได้ทบทวนได้เรียนรู้กระบวนการคิดเชิงออกแบบครบทั้ง 5 ขั้นตอนแล้ว วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเล็กๆ ในชื่อกิจกรรมว่ากรณีศึกษาของตนเองครับ กิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมของตนเอง ที่เป็นกลุ่มที่นักเรียนเลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการไว้ ในการเรียนครั้งที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นใครที่เลือกผลิตภัณฑ์อะไรไว้และอยู่กลุ่มเดียวกันขอให้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมครับ เมื่อนักเรียนเข้ากลุ่มเดิมแล้ว ขอให้นักเรียนทบทวนผลิตภัณฑ์หรือบริการที่กลุ่มเลือกไว้นะ ว่าตอนนั้นเราเลือกอะไรไว้ และให้แต่ละกลุ่มดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการคิดเชิงออกแบบนะครับ ว่าในผลิตภัณฑ์เดิมของตัวเองนั้น นักเรียนใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบในการพัฒนา หรือเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการของเราอย่างไรบ้าง โดยให้นักเรียนสรุปเป็นแผนภาพความคิดเล็กๆ ผ่านเครื่องมือที่ครูเตรียมไว้ให้ เครื่องมือที่ครูเตรียมไว้ให้ก็คือเครื่องมือบนเว็บไซต์ coggle.it ครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้นักเรียนสร้าง mind map ด้วยกันแชร์งานร่วมกัน สามารถร่วมกันสร้าง mind mapping ตามกระบวนการของตนเอง โดยกระบวนการที่ครูให้นักเรียนออกแบบก็คือย้ำอีกครั้งเนอะใช้กระบวนการของกระบวนการคิดเชิงออกแบบในการนำเสนองานของเราครับ และเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนกันว่า แต่ละกลุ่มนำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง มาใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบไปยกระดับหรือเพิ่มมูลค่าอย่างไร หลังจากที่นักเรียนเรียนถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาสรุปองค์ความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในครั้งนี้หน่อย ในครั้งนี้เราเรียนอะไรไปครับ ในครั้งนี้ถือว่าเราได้ทบทวนเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ซึ่งเจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนตอบพร้อมๆกันเลยครับ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนหรือ 5 กระบวนการใช่ไหม ได้แก่ 1. Empathize ทำความเข้าใจลูกค้า 2. Define ขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูล 3. Ideate การคิดออกแบบ 4. Prototype การสร้างผลิตภัณฑ์จำลอง และ 5 ก็คือการทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทนำในส่วนของกรณีศึกษา ซึ่งในครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้กรณีศึกษาที่เป็นกรณีตัวอย่างกันว่า กรณีตัวอย่างที่ครูยกมานั้น เขา นำหลักการของกระบวนการคิดเชิงออกแบบไปใช้ในการเพิ่มมูลค่าอย่างไร แล้วติดตามในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ